วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกันนะครับ
ไปครับ วันนี้ลุงเย็นก็
เราจับครัวแล้ว
มาเก็บเห็ดนะครับ จับครัวด้วยครับ นี่ครับ อันนี้นางฟ้าภูฐานครับ เมื่อวานเก็บไปแล้วครับหนึ่งรอบครับ วันนี้มา ให้ชมกันอีกรอบครับ นี่เจ้าตัวเล็กวันนี้วันเสาร์ครับ วันนี้หยุดเรียนก็เลยพามาทำงานด้วยครับ
นี่ครับอันนี้ใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกสวยๆแล้วครับ นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับ ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ้าตัวเล็กด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ
นี่ครับใบใหญ่มากเลยครับ
นี่ครับ ก็ ลุงเย็นก็จะ ทำคลิป
นะครับ
สาระสาระให้ดูนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ เก็บได้ครับ นี่ครับ อันนี้หมดแล้วครับนางฟ้าภูฐาน
อันนึง ข้างหลังอัน ข้างหลังอันนึง
เราก็เมื่อวานเก็บไปรอบหนึ่งครับ วันนี้ นี่ อันนี้เห็ดนางฟ้าครับ สีขาวนะครับ ออกเยอะครับ นี่ครับ
นี่ดึงได้เลยนะ
ดึงได้เลย จับขั้วด้วยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ เป็นช่อเป็นช่อสวยเลยครับ
เยอะมาก
นี่ครับ เก็บได้ครับ สองช่อนี้ ลุงเย็นก็ ที่ทำงานนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของที่ด้วยนะครับ นี่ครับ เห็ดเพิ่งจะมาใหม่นะครับ อันนี้ยังเก็บไม่ได้ อันนี้ครับ อันนี้เก็บได้แล้ว
สวยนะครับแบบนี้
นี่ครับช่อสวยๆแล้วครับ ก็อันนี้ลงแรกครับ นี่ครับ
นี่ครับอันใหญ่มากเลย
นี่ก็ ทยอยออกแล้วนะครับ เห็ด
นี่ครับ
อันนี้ลุงใหญ่ก็รับผิดชอบนะครับ ดูแลเห็ดกับปลานะครับ
ไปลงนู้น
ไปครับ เราไปดูลงที่สองกันต่อครับ
เออเออเออ มาหิ้วเองนะ
ไปครับ
ข้างเจ็บ มา
นี่ครับ ลงที่สองครับ
อ๋อทำไมไม่ส่งเสร็จแล้วล่ะ
แล้วก็เปิดประตูก่อน
มาครับ มาดูลงที่สองโห เต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ
สวยมากเลยนะครับ
ดอกสวยๆแล้วครับ นี่ครับ
อู้
สองคนถือแล้วครับ
นี่ใหญ่มากเลยครับ
นี่ครับ ไปครับไปเก็บครับ นี่ครับ
นี่
นี่ครับ ก็ลุงเย็นก็ จะพามาชมนะครับ การเก็บเห็ดนะครับ การดูแลเห็ด
นี่ครับ
ฝั่งนู้นก็มีครับ นี่ครับ ดอกงามๆครับ เมื่อวานก็ได้ไป สามกิโลนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ครับ เจ้าตัวเล็กก็ไม่ค่อยสบายครับ ลุงเย็นก็ พามาที่ทำงานครับ วันเสาร์นะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ให้เจ้าตัวเล็กด้วยนะครับ
อันนี้ใหญ่มากเลยนะครับ
นี่ครับ
มาครับมาเป็นตรงนี้ครับ
นี่ครับ
นี่ ฝั่งนู้นก็ได้
เก็บให้หมดก่อนนี่ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนี้ยังมีอีกเยอะเลย
ฝั่งนู้นยังมีเยอะเลยนะ โอ้โหนี่ดอกใหญ่มากเลยนะครับ
นี่ อันนี้ก็เก็บได้
สองอันเลย
นี่ก็ได้
ได้หลายอันเลยครับ
ครับลุงเย็นก็ พามาอัปเดตนะครับ ว่าเห็ดนางฟ้ากับเห็ดนางฟ้าภูฏานเป็นเป็นยังไงครับ ก็ เอาไปทำเห็ดสมุนไพรนะครับ
นี่ครับอันนี้ใบใหญ่มากเลยนะครับ
ก็ทำแกงก็ได้ครับ ต้มยำ ทอดก็ได้หมดนะครับ
ตอนนี้ได้เต็มตะกร้าแล้วครับ
เห็ดนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณสัก สี่ห้าเดือนนะครับ ถ้าดูแลดีๆนะครับ นี่ครับ การใหญ่ๆขาใหญ่ๆเลยครับ
นี่ครับ
นี่ ฝั่งนี้ก็มีครับ มี ออกเยอะเลยครับวันนี้ นี่ครับ
เต็มตะกร้าแล้วครับ